สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกในทำไปสไตล์ฉัน Channel นะคะ เพื่อนคนไหนที่มีห้องเช่า คอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือมีแนวคิดจะทำห้องพักให้เช่านะคะทำไปสไตล์ฉัน Channel นะคะ เราจะมาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ในเรื่องของงานบริหารจัดการ รวมถึงงานซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆที่ชำรุดนะคะทำไปแบบง่ายๆทำแบบสไตล์ฉัน เหมียวทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังจะมาแบ่งปันเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเหมียวนะคะ ในแบบสไตล์ฉัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน เรื่องเที่ยว ไว้ใจเหมียวได้เลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจ อย่าลืมกด Subscribe และติดตามเหมียวทางช่อง Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะแอบบอกนะคะ คลิปเหมียวเนี่ยมันก็ไม่ได้เทพมากนะคะ กลัวเพื่อนๆจะผิดหวัง ถ้ายังไงก็จะพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจ เดี๋ยวจะทำออกมาให้มีคุณภาพเลยค่ะ